สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวบ่ายวันศุกร์วันนี้นะครับ ครูจะนำท่านเนี่ยนะครับ กลับมาที่รถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i คันนี้นะครับ ซึ่งมีปัญหานะครับที่ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดยากเดินเบาไม่ได้แล้วเร่งเนี่ยต้นหัวคันเร่งเนี่ยมันสะดุดมันวูบ นะจากก่อนหน้านี้คือครูแก้ปัญหานะครับ ถอดมานะครับ เปลี่ยน อ่าเปลี่ยนซีลก้านวาล์วทำความสะอาดบดวาล์วเปลี่ยนประเก็นใหม่ ตอนนี้รถคันนี้คือสตาร์ทติดง่าย เดินเบาได้นะครับ แต่ยังเหลือปัญหาคือต้นหัวคันเร่งยังวูบอยู่ แล้วรถคันนี้มันมีปัญหาคือปั๊มติ๊กหรือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันมีปัญหาปั๊มล็อก ก็เจ้าของเนี่ยเขาได้รับ การอธิบายจากครูไปเนี่ยคือเขาก็เข้าใจเพราะรถคันนี้มันใช้มานานแล้วนะครับ ตัวปั๊มเนี่ย เขาก็เลยอนุมัติให้เปลี่ยนปั๊มใหม่นะซึ่งปั๊มที่เปลี่ยนเนี่ยอันนี้คือปั๊มแท้นะครับ ไปเบิกมาจากศูนย์นะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่นะครับ คือครูจะมาทำการวัดให้ดูอีกทีนึงว่า pressure หรือแรงดันเนี่ยมันได้ตามค่ามาตรฐานไหม แล้วมันกักแรงดันอยู่หรือเปล่านะครับ พอเราวัดของเก่าเสร็จปุ๊บเราจะเปลี่ยนเราจะติดตั้งตัวใหม่เข้าไป แล้วเราก็มาเปรียบเทียบดูว่า มันแตกต่างกันอย่างไรมันดีขึ้นไหม นะบางอย่างเนี่ยนะครับ เวลาเสียตังค์เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆ ถ้าเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตติดตั้งตัว pressure gauge หรือปั๊มวัดแรงดันสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับการจะวัดแรงดันปั๊มที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ คือเขาบอกว่าจะต้องทำการลดแรงดันก่อน เอามือออกก่อนครับ การลดแรงดันก็คือทำไมครับ ให้เราปลดปลั๊กที่เข้าปั๊มออก แล้วหลังจากนั้นให้เราเปิดสวิตช์กุญแจใช่ป่ะครับ แล้วทำการสตาร์ท ส่วนสตาร์ทแล้วจะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่ใช่ป่ะครับ เพื่อลดแรงดันทำไมครับ ที่มันค้างอยู่ที่ปั๊ม ซึ่งครูทำขั้นตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราลดแรงดันปั๊มเสร็จเรียบร้อย ให้เราต่อตัว pressure gauge หรือเกจวัดแรงดันเข้าไป อันนี้คือครูต่อเรียบร้อยแล้วนะ แต่เนื่องจากว่าคือครูต้องใช้เครื่องมือตัวนี้บ่อย คือครูจะไม่มีตัวล็อกนะครับ ก็จะวานนักศึกษาวานลูกศิษย์ช่วยทำไมฮะ อ่า เอามือจับไว้ พอเราต่อ pressure gauge เข้าไปเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำไมครับ เสียบปลั๊กเข้าปั๊มเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ on หรือเปิดสวิตช์กุญแจอ่านะที่ต้องวานลูกศิษย์ช่วยจับ เพราะว่าแรงมันจะสร้างแรงดันมานะครับ ทีนี้แรงดันของ Honda เนี่ยมาตรฐานทั่วๆไปก็คืออะไรครับสามบาร์ให้ท่านผู้ชมดูตรงเลขสามตรงไหนฮะ ตรงสี ที่เลขสามที่อยู่ตรงสีเหลืองกันละกันนะครับ เดี๋ยวครูต้องเอียงกล้องอย่างนี้หน่อยนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวโจเปิดสวิตช์แจ
เปิด เปิดบน
มันจะตกเห็นไหมมันไม่นิ่ง แสดงว่าตัว pressure regulator หรือช่างเขาเรียกง่ายๆว่า regulate อ่ะมันทำไมครับ มันกักแรงดันไม่ได้อ่ะปิดสวิตช์แจแล้วเปิดใหม่ อ่ะเปิดใหม่
อืม
ก็ตก
โอเคนะ มันตกนะ ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าใช้ได้ไม่ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆที่สาเหตุที่ครูแนะนำให้เปลี่ยนเพราะปั๊มตัวเนี้ยมันเจอปัญหาปั๊มล็อก
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการติดเครื่องยนต์ดูว่า พอเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ยมันสร้างแรงดันได้คงที่ไหมอ้าวโจติดเลยครับ
สตาร์ทอะไรนะ
ทานเลย
สตาร์ทเลยครับ
อ่ะได้
อ่า พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บมันขึ้นไปอยู่ที่
สาม
สามบาร์ได้ถูกไหมฮะอ่าเราลองเร่ง อ่า อ่าโอเคนะนี่นี่คือปั๊มเก่าเขานะครับอ่าโอเคเดี๋ยวครูขออนุญาตดับเครื่อง ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการทำไมครับเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่ก็เหมือนเดิมครับจะต้องทำไมครับกดไว้ก่อนนะกดสายไว้ก่อนจะต้องทำไมครับ
ลด ลดลดแรง ลดแรงดัน
ลดแรงดันครับก็คือทำไมครับปลดปลั๊ก
ปลดสายก่อน
อ้าว ปลดปลั๊กเข้าปั๊มออก
ปลั๊ก อ่าดึง กด อย่า ออกแล้ว
อ่าพอเราปลดปลั๊กที่เข้าปั๊มออกให้ออนสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับมันจะติดหรือไม่ติดไม่รู้คือคุณสตาร์ทไปเนี่ยอันนี้มันติดก็คือมันติด
เริ่มเริ่มดับไปก่อน
อ่าแล้วลองเร่งให้เดี๋ยวให้มันดับไปครับเพื่อลดแรงดันดับแล้วนะครับอ้าวติดใหม่ครับ
รอบ
อ่าติดใหม่ครับ
รอบ
อ่าติดใหม่ครับ มันคือน้ำมันที่ยังค้างอยู่ในระบบเล็กน้อยนะครับแล้วแรงดันมันจะค่อยๆทำไมครับ
น้อยลง
ลดลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวจนกว่ามันจะสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ลงไปเรื่อยๆเลย
อ่า ทีนึงครับ อ่าไม่ติดแล้วนะครับโอเคนะเดี๋ยวครูจะขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเพื่อทำการปลดตัว pressure gauge แล้วก็จะติดตั้งปั๊มตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็เปลี่ยน O-ring ตัวใหม่ด้วยนะครับ อ่ากลับมารับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวครูให้ดูสภาพปั๊มนะครับอันเนี้ยทางเจ้าของบอกว่าเป็นปั๊มติดรถดั้งเดิมมาเลยนะครับแต่ที่ครูสงสัยคือทำไมไส้กรองมันสะอาดจังเลย นะฮะส่วนนี้คือปั๊มใหม่แท้เบิกมาจากศูนย์บริการ แล้วตอนถอดออกมาท่านสังเกตนะครับว่าปั๊มของแท้เนี่ยเขาจะจัดเก็บสายไฟเรียบร้อยเห็นไหมครับส่วนปั๊มที่เขาไปถอดเปลี่ยนกันเองเนี่ยเนี่ยสายไฟมาลักษณะอย่างนี้ ปั๊มเนี่ยมันทำงานได้มันต้องอาศัยไฟแบตสิบสองโวลต์ถูกป่ะครับ มีหลายคนสงสัยว่าแล้วทำไมมันไม่ติดไฟมันไม่ระเบิด การจะติดไฟหรือการจะระเบิดได้มันต้องมีองค์ประกอบอะไรครับหนึ่งคือมีเชื้อเพลิง มีอากาศมีไฟมีประกายไฟ ถูกไหมฮะ แต่การที่ท่านไปถอดเปลี่ยนเนี่ยแล้วท่านเก็บสายไฟไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะฮะ มันยิ่งเพิ่มความเสี่ยงใช่ป่ะครับในการที่ ถังน้ำมันท่านดันทำไมครับติดไฟหรือระเบิดได้ เนี่ยเห็นไหมของใหม่ของแท้เขาทำมาเรียบร้อยใช่ป่ะครับนี่เก็บอันนี้ของเก่านี่ครูไม่ได้มาทำของเขาอย่างนี้นะออกมาก็สภาพอย่างนี้เลยเนี่ย อ่า เดี๋ยวครูจะทำการติดตั้งปั๊มตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยววัด pressure ให้ดูอีกทีหนึ่งทีนี้ก่อนจะติดครูดูรบกวนโจจับหน่อย คงจะผ่านการถอดรื้อหรือทำอะไรมาหลายรอบท่านเห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะเหมือนเอาไขควงหรือเอาอะไรกดตรงเนี้ยเยินหมดเลย โอเคนะ